ตัวที่เรารายงานไปวันนั้นนะ
อ๋อมันโดนรายงานแล้วใช่ไหม ไอ้มันโดนแบนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
สี่ตัวพี่ มีสี่ตัว
หึ เล่นทีมสี่ใช่ไหม
สี่ตัวลง ไม่ไม่ไม่สองตัวละ
อ๋อทีมสอง
มันมีสองตัวลงไป
โหขึ้นเรือได้ไหมเนี่ย
มันมีที่มัน
โอ้ยขึ้นเรือไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันนิ่ง
มันอาจจะมีบ้างเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผมทำขึ้นเนี่ย แต่คนที่มาตำหนักเนี่ย
เดี๋ยวขอออโต้หน่อย
เขารู้สึกสบายใจ ผมเนี่ยเปรียบเหมือนจิตแพทย์ คุณไม่เข้าใจความรู้สึกของการที่คุณทำลายร่างกาย เนี่ย คุณจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะแต่อย่าพูดเรื่องนี้
ซ้ายมือ
อย่ามาบอกว่าผมไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวซ้าย ซ้ายน็อกตั้ม เสร็จไปหนึ่ง เพื่อนมัน เสร็จสองเหลือตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวไหนพี่
ตาย เฮ้ยใครยิงมาวะ
จ้า อ่า ผม
อ๋อโอเค สามนะพี่ยิงไปสามนะ
ผมยิงไปหนึ่งครับ
โอเคโอเคหมดเนาะ
แล้วพี่ สามนะขอสามหน่อย เย้
โอเค
M24ครับ M24
ตั้งเก็บศพมันยัง
แล้วครับข้างบน
โอเค
พี่ยาไหมพี่อยากได้ยา
มีสองอันครับ แบ่งได้ไหม
เดี๋ยวนะหาครับ M762นะพี่
นะ M23 4
762ครับไปเลย
I got supplies.
M7 ไม่เอาใช้ M4 เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยใช้นะ M4
นะ M7 ก็ดีนะ damage มันโอเค แต่ยิงระยะไกลๆไม่โคตรดีดนะ
แต่ฉันยิงไม่ได้สเปรย์ไกลไม่ได้
M4 สเปรย์ไกลมันนิ่งกว่า
ต้องเล่นใกล้อย่างเดียว
เนี่ยมันเป็นกระตุกกระตุก ใครส่งข้อความมา เอาเมื่อกี้เชิญโชคไม่เห็นโชคเข้า
เจมั้ง โชคน่าจะไปรับเมีย
อ๋อ
เลิก3 ทุ่ม
อ๋อ
รอก่อนรอก่อนใจเย็น เก็บเองก่อน
ใคร เจเหรอ
15เจ รอก่อน15 นาทีเอง มีโฮโลหรือได้ตัดอะไรไหมพี่ ผมไม่มีเลย
ได้คูณ2 2อันนะ เราต้องไปแล้วตั้ม อยู่นอกวง
ไปดิ
แวะฟาร์มบ้านหลังนี้ก่อนไหม
Enemies ahead!
ไปครับได้
เออตั้มรถนะไม่เอารถมา
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ยใครเข้าประตู กระสุนเขียวยังน้อยอยู่เลย โอ้หมวก 3
ผมมี 30 นัดนะ
มี80บอทหรือเปล่า ตั้มมีแม็กเพิ่ม AR บนนี้
ไป ได้หมดได้หมดแล้วครับ
นี่คูณ 2 อีกอันนึงคูณ2เอาไหม
เอาพี่เอา
โอเคอยู่กับพี่อยู่กับพี่
ถือไม้หน่อย ถือไม้หน่อย โอเคครับ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรฉันช่วยไหม
เอ้าวิ่งติดหิน
พี่ต้องวิ่งอ่ะ วิ่งแล้วผมไม่มียา
เอายาที่พี่ก่อนเอายาที่พี่ก่อนนะ
ไปแล้ว ไม่ได้ของผมมีผ้าพันแผลอยู่พี่
โอเค
ไม่เป็นไร ได้อยู่
มีคา
วงอยู่ข้างหน้า วงอยู่ข้างหน้าเองไม่เป็นไรครับ
ตามมีรถขวามือ เอารถเข้าวงดีกว่า เดี๋ยวหายาหน่อยดิโอเค
ผมวิ่งเข้าบ้านนี่ก่อน
โอเค
วิ่งเข้าบ้านหน้านี่ก่อน
ได้ยาได้กระสุนอยู่ ตามมีตัวนะ
พี่
ยังไม่ได้สโคปตั้มเลย
ศูนย์เขียว ศูนย์เขียวอยู่นี่พี่ มี 190นัด
ได้ 170 ได้171นะ
มีอยู่นี่90นัด
โอเค เดี๋ยวเอายาหน่อยดิ คูณ3โอ้ยไม่ปั๊มยานี่เลือดลดนะ มีคนใช่ไหมตั้ม
บอทพี่หมวก3ด้วย มีหมวก3
หมวก3ได้แล้ว ตั้มขับหน่อยพี่ปั๊มยา
ศูนย์เขียว ศูนย์เขียวอยู่ในบ้านกระสุนเขียวในบ้าน
บ้านเหรอ
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
Enemies ahead!
ไปครับตั้มได้ยายัง
ยังไม่ได้
ไปครับไป
เดี๋ยวผมขับเองผมขับเอง
โอเค
ขับเอง
ปั๊มยาไม่ได้วะ
พันแผลพันแผล
โอ้โหข้างหน้าจะมีตัวนะ11คนสุดท้ายแล้ว เข้าวงเลยตั้ม11คนสุดท้ายแล้ว
ที่สูงด้วย เล่นที่สูง
ข้างหน้ามีตัวแน่เลยวะ วงเปลี่ยนอีกแล้วตั้ม airdrop
โอ้ยเห็น
AW ตั้ม
จัดไปพี่
ตั้มเร็ว หาบ้านอยู่ก่อน ประตูเปิดวะ
ไม่เห็นมีใคร
เดี๋ยว8 คน ตามมีรถมา
เดี๋ยว ระวังพี่ระวัง ใจเย็นกันใจเย็นกัน
โอเค
จอดแล้วจอดแล้วหลัง
ก็ได้
หลังบนนี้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 
Enemies ahead!
โอเคครับ
พี่กรณ์
ตั้มเหมือนมันดูเราอะ
ไม่เห็นนะมันลงไปข้างล่าง
มันมองดู
ไม่ขึ้นเขาอ่ะ
ทำอย่างกับพวกมันไม่รู้งั้นอ่ะ
ตัวเดียวหรือเปล่า
พี่กรณ์
ตัวเดียว
คือห้องนี้มันเหม็นอับเหมือนมีอะไรตายมาแอบอยู่ในนี้นะ
เข้าวงดีกว่านะ
แอบมาตาย คราวหลังจะเล่นอะไร
เข้าวงดีกว่าตั้ม
แอบมาตาย
ได้
หาบ้านอยู่หาบ้านอยู่
พี่มาแล้วมาแล้ว พี่
ฉันพูดงั้นเหรอ แต่ว่า
โอ้โหยิงน็อกได้ไงวะ ยิงมันก่อนครับ
สองตัวตั้ม
มาแล้วมาแล้ว
ว่าเอายาแก้ปวดหัวมาใช้คุณช่วยปวดหัวมา
คนแก่น่าเบื่อ
ทำไมคุณหาเด็กกินหรือไง
ลองพี่เอาตัวนั้น เอาแล้วก่อนเลยเอาก่อนเลยเอา สวย ยาขอยา วงมาแล้วพี่วงมาแล้ว
ตั้มปั๊มยาเร็ว เอายา ตั้มวงแรงแล้วนะ ไปเอายาที่มันตั้มไปเอายาศพมัน
นะครับได้ เดี๋ยว
เร็วตั้มเอายาศพมันแล้วขึ้นรถเร็ว ตั้มวงแรงแล้วเร็ว
ไปไปพี่ไป
เฮ้ยเข้ารถเดี๋ยววะไม่ยอมเข้ารถไอ้ห่า
ขึ้นรถ ไป แล้วพี่
สวยแล้วสวยแล้ว โอเค
ทัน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  โอ้เกือบตาย
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
เข้าบ้านนี้กัน
มีตัวเปล่าไม่รู้
ครับได้
มีตัวเปล่าเช็คดิ ปั๊มยาปั๊มยา เหลือ5 คน
ใจจะขาดใจจะขาดไม่ใช่ใจจะขาด
เปลี่ยนปืนดีกว่ามั้ง ใกล้ๆระยะใกล้ๆแล้ว
ใครโทรมา
ตั้มคูณ2พี่ทิ้งนะ
ใครโทรมาเนี่ย
LR เลยวะ
ผมได้แล้วพี่ผมได้แล้ว พี่มีปักกี้เหรอ
LR ดีกว่าวะ
ใครโทรมาเนี่ย เอ็มโทรมาแน่เลย ใน Discord หลังเราไม่น่าจะมีนะ
เฮ้ย ตั้มพี่ได้ยินเสียงเท้า ตั้มมีตัวหลังหิน มีตัวมาใกล้แล้ว มันจะยัดระเบิดนะเนี่ย
มาแล้ว
ระวังระวังระวังขวาระวังขวาระวังขวา หลังหินหลังหินหลังหินตั้ม เขียว
ตายพี่ตายตายตาย
แต่ตั้มเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือตรงเดียวซีกนู้น
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนแป๊บนึง
2 1 2 1 2 1
ใจเย็นพี่
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
บ้านนู้นใช่ไหม โอเคโอเค
ไปครับกินยาก่อน ยาก่อนอัดยาก่อน
ตั้มมันมาซ้ายแล้ว มันมาซ้ายมันมาซ้าย
ไปไหน เดินซ้ายเหรอ
ใช่ใช่เนินซ้าย
ก็
หลังหินนะหินใหญ่เนี่ย
ไม่มีอะไรค่ะ
ระวังตั้มระวัง
หลวงพ่อ
โอ้ยไม่พ้นพี่
บิณฑบาต กวาดลานวัดแล้วก็จำวัด
ยังไง
ไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอคะมีแค่นี้เหรอ
โยมเห็น
อยู่บนเนินพี่มันอยู่บนเนิน
ใช่ค่ะ เห็นแค่เนี้ยดูสบาย
ขวาแล้ว
มีหน้าไม่ยอม ก็
ปั๊มได้ปั๊มได้
พูดตรงๆความที่เห็น
บนเนินบนเนินพี่
เจริญพรนะโยม
ไหวไหม โอ้โหสุดยอด ปะเทา
เออ
ไหว
โอ้สะดุดนิดนึงอะตั้ม
ไหววะ
ตั้มอยู่ไหน เออ โอเคครับ ตรงนี้อะตั้ม
ลึก
เต็มที่ครับเต็มที่
แล้ว
จิตของโยมไปเจออะไรมาจริงๆก็ได้
สุดยอดครับสุดยอด
ทำไมหนูถึงไม่เห็นพ่อล่ะคะ
โอ้ย
มันน่าเศร้า ที่เขาเห็นเรา เราไม่เห็นเขา
ตายตายตาย
มันหนาพอใจ ที่ได้กั้นเขาไว้ให้เราเห็นนะ
โอ้มีแต่ตัวเก่งๆนะ
มันก็แรงสูงนะพี่
ครับ
ว่าหนูเห็นมาแล้วเลย
แรงขึ้นสูงเพิ่งปรับแรงมา
โอ้ไทยด้วยนะเนี่ย
สุจิอุคเปรต มีปาก แต่ปากเข้าเอง ชอบถีบพ่อแม่ ด่าพระพุทธเจ้า